อ่ะโอเค อี พี ที่แล้วนะคะ คุณครูก็ปูพื้นฐานไปให้แล้วในเรื่องของการวาดกราฟ อุปสงค์อุปทานเนาะ ทีนี้คาบนี้เราจะมาดูกัน มันจะมีการเคลื่อนที่ของกราฟ เอ่อ ข้อสอบคือมันไม่ได้ออกง่ายๆแบบวาดกราฟธรรมดา คือมันจะมีถามว่า เอ้ย มันเคลื่อนที่แบบไหน เคลื่อนไปซ้ายไปขวาอะไรแบบเนี้ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเคลื่อนไปซ้ายไปขวาคะอาจารย์ ครูมีวิธีให้ หนูนับเลขหนึ่งถึงสิบเป็นไหม แน่นอนเนาะ อย่าเลิกลัก <laughs> ทุกคนนับเป็นถูกปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันจะเพิ่มไปทางไหนคะ เวลาเรานับเพิ่ม นับเลขไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่มไปทางขวา ถูกไหม อ่ะ มันจะเพิ่มไปทางขวา แล้วมันจะลดทางไหนคะ ก็ต้องเป็นทางซ้ายเนาะ มันจะลดมาทางซ้าย เพราะฉะนั้นเวลาท่องลดซ้ายเพิ่มขวา หรือใครไม่อยากท่องก็แค่นับเลขไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็รู้แล้วว่าทางไหนมันเริ่ม เอ้ย ทางไหนมันเพิ่มขึ้นหรือทางไหนมันลดลง ง่ายๆ หลักการแค่นี้ ลดซ้ายเพิ่มขวา โอเค มาลองดู มาลองดูกัน ตัวอย่างโจทย์ ว่าเอ้ยมันจะเคลื่อนที่ยังไงคะ อันแรกเขาบอกว่าอุปทานคงที่ อุปทานคงที่เส้นสีไหน เส้นสีเขียวถูกไหม อุปสงค์ demand อุปทาน supply อุปทาน supply เขาบอกว่าอุปทานคงที่ เพราะฉะนั้นยุ่งกับมันไหมเนี่ย ไม่ยุ่งนะคะ ไม่ยุ่งก็ปล่อยไปเลย ไม่สนใจ อันถัดมา อุปสงค์เพิ่มขึ้น อุปสงค์คือเส้นตัว D นี้ นี่คือ ดี หนึ่ง แปลว่าเส้นเดิมนะคะ เส้นเดิมคือ ดี หนึ่ง อุปสงค์เพิ่มขึ้น เพิ่มไปทางไหน เพิ่มไปทางขวานะคะ เพิ่มไปทางขวา ขวามือ เวลานั้นเดี๋ยวเราจะงง เราแค่ต้องเอียง เอียงกระดาษ ให้มันมาตั้งเส้นนั้นอะ เส้นที่เราจะเคลื่อนให้มันมาตั้งแกนตรงๆต่อหน้าเราเลย เนาะ ตั้งตรงต่อหน้าเรา แล้วทีนี้เราก็ค่อย เออ ขยับไปทางขวา หรือขยับไปทางซ้าย ถ้ามันเพิ่มขึ้นก็ไปทางขวานะคะ แต่ถ้ามันลดลง ลดลงจะเป็นยังไงคะรูปนี้ เส้นใหม่ต้องเป็นทางไหนคะ ทางซ้ายเนาะ ถ้าลด นี่ อันนี้ถ้าลด โอเคไหม ง่ายๆ ลองอีกค่ะ ข้อถัดมาบอกว่าอุปสงค์คงที่ อุปสงค์ demand คือเส้นนี้คงที่ ไม่ยุ่งกับมัน ปล่อยมันไป คงที่ไปมันก็จะอยู่ที่เดิมนะคะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งบอกว่าอุปทานเพิ่มขึ้น อุปทานค่ะ เส้นสีเขียวตรงนี้ ตัว S อุปทาน เพิ่ม เพิ่มไปทางขวานะคะ เพิ่มไปทางขวา เราก็ลองหัน เนี่ย อย่างคุณครูนะคะ คุณครูก็จะเอียงให้มันมาตรง ตรงๆกับครู แล้วครูก็ค่อยเลื่อนไปทางขวาปุ๊บมันก็จะได้เส้น เอส สอง โอเคไหม ตั้งแกนให้มันตรงกับเราก่อน เรามีกระดาษอยู่ในมือ เราแค่ตั้งแกนให้มันตรงกับเรา แล้วเราก็เลื่อนไปซ้ายไปขวาแค่นั้นเอง ข้อนี้บอกว่าเพิ่มขึ้นก็เลื่อนไปขวานะคะ แล้วถ้าโจทย์บอกว่าอุปทานลดลงล่ะ อุปสงค์คงที่อุปทานลดลง เส้นจะเป็นยังไง เส้นไปทางไหนนะ ถ้าลดลดซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นอุปทานหรือตัว S เนี่ยจาก เอส หนึ่ง มันก็จะย้ายมาเป็น เอส สอง ตรงนี้ เข้าใจไหม คุณครูหาแล้วถ้าบางโจทย์มันมันจำเป็นต้องคงที่ตลอดไหม ไม่ตลอดนะคะ แต่ส่วนใหญ่ข้อสอบเนี่ย อย่างที่ออกมาหลายๆปีที่ผ่านมา คือมันจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งคงที่ แต่มันก็มีในกรณีที่ทั้งสองอันเปลี่ยนแปลงทั้งคู่ ลองดูลองวาดกราฟดู ถ้าสมมุติอุปสงค์เพิ่ม อุปทานลด อ่ะ มันจะเป็นยังไงกราฟ จากตอนแรกเนาะ เอาตอนแรกก่อน กราฟแรกเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าเนี่ยอุปสงค์เพิ่มขึ้น อุปสงค์เพิ่ม เพิ่มไปทางขวา นี่ เส้นนี้เนาะ ดีมานด์ เพิ่มไปทางขวาแล้วก็จะได้จุดใหม่ตรงนี้ เส้นใหม่ปุ๊บ นี่เป็น ดี สอง เห็นไหมคะ อุปสงค์เพิ่มและต่อมาอุปทานลด อุปทานคือเส้นนี้ supply เนี่ยนะคะ เอส หนึ่ง ลด ลดไปทางไหน ซ้ายนะคะ ลดซ้าย ตั้งแกนให้ตรงกับตัวเอง แล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายปั๊บ ได้เส้นใหม่ขึ้นมา เรียกว่า เอส สอง เห็นไหมคะ จุดใหม่ ได้จุดใหม่แล้วยัง จุดดุลยภาพใหม่จะเป็นจุดไหนคะ จุดที่มีการตัดกันใหม่นี่คือจุดดุลยภาพใหม่คือ อี สอง ตรงนี้เป็นจุดเดิมคือ อี หนึ่ง ทันไหม เข้าใจไหมเอ่ย ลอง ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ ลองฟังช้าๆ หลายๆรอบดู เนาะ มันก็มีหลายๆกรณีนี่คือการที่กราฟมันจะเคลื่อนที่ เทคนิคเดียวคือ ลดซ้ายเพิ่มขวา ลดซ้ายเพิ่มขวา แค่นั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นเส้นไหน ตั้งแกนนั้นให้ตรงกับตัวเอง แล้วก็ลดซ้ายเพิ่มขวา ลองทำข้อที่แปด ข้อเก้า สิบ และสิบเอ็ด นะคะ สี่ข้อ ในโจทย์เนี่ยมันจะมีมาให้แต่โจทย์นะ รูปข้างๆนี่คือต้องวาดเองนะคะ อันนี้คุณครูเอามาใส่ให้เฉยๆ ลองทำข้อที่แปด เมื่อราคาสินค้าชนิดหนึ่งสูงขึ้น จะทำให้เกิดเหตุการณ์ใดกับสินค้าชนิดนั้น บอกมาแค่นี้เอง บอกมาแค่ราคา แล้วอุปสงค์กับอุปทานล่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะไม่ได้พูดถึงเรื่องของความคงที่ใดๆ เพราะฉะนั้นกราฟจะไม่เคลื่อนที่ กราฟจะอยู่ที่เดิม เข้าใจไหม ไม่ได้พูดถึงอะไรคงที่หรืออะไรเปลี่ยนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นกราฟอยู่ที่เดิม อ่านโจทย์แล้วเข้าใจเนาะ มันไม่ได้พูดว่าอะไรจะเปลี่ยนไป ไม่ได้บอกว่าอุปสงค์หรืออุปทานจะเปลี่ยนไหม มันบอกแค่ว่าราคาเปลี่ยนเฉยๆ เออ เพราะฉะนั้นมันจะเคลื่อนทั้งเส้นไหมคะ ไม่ เพราะฉะนั้นตัดช้อยได้ด้วยนะ ข้อหนึ่งที่บอกว่าทั้งเส้นเนี่ยตัดช้อยออก หนึ่ง สอง สาม ตัดออกเลย เหลือแค่สองข้อ ลองวาดกราฟค่ะ เมื่อราคาสินค้าชนิดหนึ่งสูงขึ้น สมมุติปกติตรงนี้ ขาย มาม่า มาม่าแต่ก่อน ห้า บาท เดี๋ยวนี้ เจ็ด บาท สมมุติ เห็นไหมคะ ราคาเพิ่มสูงขึ้น ราคาชนิดหนึ่งสูงขึ้น เกิดเหตุการณ์ใด อย่างช้อยข้อที่สี่ค่ะ เราลองวิเคราะห์เลย ปริมาณซื้อ ปริมาณซื้อ ปริมาณอยู่ตรงไหน แกนไหนคะ แกนแนวนอน ปริมาณอยู่แกนแนวนอนนะคะ คือตัว Q แกนนี้ โฟกัสที่แกนนี้ ปริมาณซื้อ ซื้อคือเส้นไหน เส้นอุปสงค์นะคะ เส้นอุปสงค์ดีมานเนี่ย เส้นนี้ เส้น ต้องการซื้อ จุดเดิมคือจุด อี หนึ่ง นะคะ ความต้องการซื้ออยู่ที่เท่าไหร่ ลองเขียน หนึ่งห่อ สองห่อ สามห่อ ความต้องการซื้ออันเก่าเนี่ยอยู่ที่สอง ความต้องการซื้ออันใหม่คือจุด อี สอง เนี่ย คือเท่าไหร่ลูก คือหนึ่ง แปลว่ามันลดลง ถูกไหมคะ จากสองเหลือแค่หนึ่ง ปริมาณซื้อลดลง อ้าว ถูกต้องเลยค่ะ โดยเคลื่อนย้ายไปบนเส้นอุปสงค์เดิม ใช่ไหม ก็อยู่เส้นเดิมค่ะ เส้นไม่ได้เปลี่ยน ก็ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นตอบข้อสี่ เข้าใจยัง ถัดมาลองมาดูข้อเก้า ถ้าราคาอาหารเลี้ยงกุ้งกุลาดำเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่ปัจจัยอื่นๆคงที่นะ เห็น เห็นคำไหนไหมคะ เห็นคำว่าคงที่ เพราะฉะนั้นแน่นอนมีการเคลื่อนที่ของกราฟ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุปทานของกุ้งกุลาดำในข้อใด เปลี่ยนแปลงอุปทานยังไงแสดงว่ามันมีการเคลื่อนที่แน่นอนโฟกัสที่อุปทาน เส้นไหนที่จะเปลี่ยนก็ต้องเป็นเส้นอุปทานนะคะ เส้นไหนคงที่คืออุปสงค์ค่ะเส้นนี้คงที่ เขาบอกว่าปัจจัยอื่นๆคงที่หมดเลย มีแค่อุปทานที่เปลี่ยนแล้วเขาบอกมาแค่ว่าราคาอาหารเลี้ยงกุ้งกุลาดำเพิ่มสูงขึ้น หนูลองจินตนาการเป็นผู้ขายนะพอเขาพูดถึงอุปทานเนาะ ราคาอาหารเลี้ยงกุ้ง แสดงว่าตอนนี้อะไรเพิ่มขึ้น ราคาอาหารเลี้ยงกุ้งเพิ่มขึ้นแสดงว่าต้นทุนสูงขึ้น ถูกไหมเนี่ยมันเพิ่มสูงเนี่ย ต้นทุน สูงขึ้น ต้นทุนสูงขึ้น โอ้โหอยากขายไหมที่นี้กำไรเหลือนิดเดียว ไม่อยากขาย ไม่อยากขายแสดงว่าอุปทานเพิ่มหรือลด อุปทานลดค่ะเพราะไม่อยากขายไง ความต้องการขายเหลือนิดเดียว โอเค อุปทานลดเส้นเคลื่อนไปทางไหนนะคะ ซ้ายหรือขวา อุปทานลด ลดซ้ายนะคะไปทางซ้ายอ่าวาดเส้นใหม่ ปึ๊บได้เส้นใหม่เส้นนี้ นี่คืออุปทานลดลงนะคะเห็นไหมคะได้จุดใหม่ ทีนี้มาดู วาดรูปเสร็จแล้วทีนี้มาพิจารณาช้อย อุปทานเส้นเดิมนี่ตัดทิ้งเนาะอุปทานเราเคลื่อนเนาะ อ่าอ่านช้อยต่ออุปทานเคลื่อนย้ายไปทางเส้นค่ะไปทางไหนลูกซ้ายมือ ซ้ายมือซ้ายมือ อ่านต่อค่ะปริมาณอุปทานลดลงอู้ ใช่เลยอุปทานลดปึ๊บตอบข้อสอง เห็นไหมคะง่ายไหม ง่ายแล้วนะคะทำเป็นแล้ว ลองดูข้อสิบลูก ข้อใดเป็นปัจจัยที่ทำให้ปริมาณอุปสงค์ ที่มีต่อรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงบนเส้นอุปสงค์เส้นเดิม อันไหนที่จะมีผลต่อปริมาณอุปสงค์ จำได้ไหมว่ากราฟเนี่ย เราโฟกัสแต่เรื่องอะไรนะ เวลาเขียนกราฟโฟกัสเรื่องอะไรบ้าง แกนแนวตั้งคือ ราคา แกนแนวนอนคือปริมาณ โฟกัสอยู่สองอย่างนี้เพราะฉะนั้นตอบอะไรดี อ่านจาก choice แล้วโอ้หลับตากายยังได้คือข้อ หนึ่งนะคะบางคนไปเผลอตอบข้อสามนี่ไม่ใช่นะ มันต้องเป็นราคารถยนต์เพราะว่ากราฟนี้เป็นกราฟเรื่องอะไร รถยนต์ส่วนบุคคลนะคะ มันก็ต้องเป็นเรื่องของรถยนต์ ราคาก็ต้องเป็นราคารถ โอเคเนาะ อ่ะถัดมาข้อสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดถ้าตลาดชนิดหนึ่งมีอุปสงค์เป็นปกติ เขาวงเล็บมาให้ด้วยนะคะ แสดงว่าเขาต้องการให้เราวาดรูป เส้นอุปสงค์ทอดจากซ้ายลงไปขวา เอาใครนึกออก มันเป็นยังไง เป็นปกติ เส้นอุปสงค์ทอดลงจากซ้ายไปขวาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทอดลงแบบนี้ นี่คืออุปสงค์ดีมานด์ อ่ะเขียนไว้ อ่านต่อ แต่อุปทานไม่มีความยืดหยุ่นเลย วงเล็บมาว่าเส้นอุปทานตั้งฉากกับแกนปริมาณสินค้า เส้นอุปทานตั้งฉาก เรียนมาแล้วตั้งฉากเป็นยังไง คณิตศาสตร์สอนมาแล้ว ตั้งฉาก แบบนี้ค่ะใช่ไหม แกนหนึ่งมันจะนอนแล้วแกนหนึ่งตั้งฉาก เหมือนกันเลย ก็ตามที่เขาบอก ก็ตั้งฉากไปเลยสิคะ เนาะ โอเค ได้แล้ว นี่คือเส้นอุปทาน ตามที่โจทย์ให้มา อ่านต่อ เมื่อรัฐบาลกำหนดราคาขั้นต่ำ หรือการประกันราคาอันเดียวกันนะคะ การกำหนดราคาขั้นต่ำเคยได้ยินไหม ประกันราคาข้าวอย่างเงี้ย เคยได้ยินไหมคะ สมัยก่อนฮิตมากคำนี้ ประกันราคาข้าว ทำไมถึงต้องประกันราคาก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคาข้าวมันถูกเกินใช่ปะ แล้วรัฐบาลเลยเข้ามาแทรกแซงเพื่อตั้งราคาให้มันสูงขึ้น หรือที่เรียกว่าขั้นต่ำ คือห้ามต่ำกว่านี้ แต่ราคาตลาดจริงๆมันควรอยู่แค่นี้ สมมุติเอาความจริงมาพูดเลย ตอนนี้ราคาข้าวเป็นเท่าไหร่ ห้าบาท กิโลละห้าบาท ราคาข้าว กิโลละห้าบาท ถ้ารัฐเข้ามาแทรกแซง ไปการกำหนดราคาขั้นต่ำ ก็ต้องตั้งให้เหนือกว่าห้าบาทขึ้นไปถูกไหม ถึงจะถือว่าช่วยเหลือเนาะ สมมุติอะ สมมุติตั้งเส้นใหม่ขึ้นมาเป็นสักสิบบาทแล้วกัน ข้าวสิบบาทต่อกิโลหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่คือการกำหนดราคาขั้นต่ำ เราวาดรูปเสร็จแล้ว เรามาดูซิ ทีนี้เราเข้าใจแล้ว ช้อยอันไหนดี พอราคาสูงขึ้น เหตุการณ์ใดจะเป็นจริงเสมอด้วยนะ ต้องเป็นจริงเสมอ ตามหลักแล้วสินค้าราคาสูงขึ้น มีคนซื้อไหมคะ คนซื้อเยอะหรือน้อย คนซื้อน้อยลง เพราะว่ามันแพงขึ้น ถูกไหม ขายได้หมดไหมทีนี้ แพงขึ้นค่ะ ซื้อน้อยลง ขายหมดไหมลูก ขายไม่หมด ตอบ ข้อหนึ่ง ส่วนช้อยข้ออื่นทำไมมันไม่ถูก อ่ะลองมาดูข้อที่สองนะคะ ปริมาณซื้อจะมากกว่าปริมาณขาย ปริมาณซื้อจากเส้นใหม่นะ เส้นใหม่ที่เราตั้งตรงนี้ ปริมาณซื้อ อ่ะ ขอสีใหม่แล้วกัน ซื้อ ซื้อ ซื้อคือจุดนี้นะคะ เส้นซื้อ เส้นซื้อคือเส้นอุปสงค์ สมมุติเป็นหนึ่ง สอง สาม ซื้อที่เท่าไหร่ ซื้อที่หนึ่ง แล้วขายที่เท่าไหร่ อยากขายที่เท่าไหร่นี่ สอง อ้าว ขายเยอะกว่านี่ เพราะฉะนั้นผิด ซื้อมันต้องน้อยกว่า ช้อยข้อสี่ล่ะ ผู้ซื้อจะซื้อสินค้าในปริมาณเท่าเดิม เอาก็ยังว่าแพงขึ้นซื้อน้อยลง เพราะฉะนั้นอันนี้ผิด ช้อยข้อสามล่ะ ผู้ขายจะมีรายรับจากการขายเพิ่มขึ้น เสมอไปไหม เป็นจริงเสมอนะโจทย์บอก ผู้ขายจะมีรายรับเพิ่มขึ้น ในกรณีที่มันขายดีเท่านั้นเอง ถ้าขายไม่ดีล่ะ ก็มันแพงขึ้นอ่ะ ขายไม่ดีทำไง รายรับก็น้อยสิ ต่อชิ้นสมมุติกำไรต่อชิ้นมันได้เยอะขึ้นก็จริงใช่ไหม แต่ถ้าในปริมาณมากๆมันขายไม่ค่อยได้อะ จากปกติขายได้ร้อยชิ้นเหลือแค่ชิ้นเดียวอย่างเงี้ย ก็ได้กำไรแค่นี้นะคะ มันเลยไม่เสมอไป เข้าใจไหม มันไม่เสมอไป ช้อยนี้ได้ตัดทิ้งนะคะ ช้อยนี้ได้ตัดทิ้ง ส่วนข้อห้า ผู้ซื้อจะได้รับผลประโยชน์มากกว่าผู้ขาย โอ้โห เอาอะไรมาผลประโยชน์แพงขึ้นอะ แพงขึ้นเราก็เสียประโยชน์สิ ถูกไหม จบตอบข้อหนึ่ง เคลียร์มาก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่ไม่ค่อยเข้าใจก็เปิดวนกลับไปทวน ลองเขียนลองวาดกราฟเอง ลองทำทบทวนบ่อยๆนะคะ เรื่องนี้ ก็จะคล้ายๆกับคณิตศาสตร์ แต่ว่ามันต้องอาศัยหลักการการวิเคราะห์ในทางเศรษฐศาสตร์เข้ามาร่วมด้วย ถ้าใครนึกไม่ออกยกตัวอย่างให้มันเข้ากับชีวิตจริง เหมือนที่ครูพายกเรื่องข้าวเรื่องไข่ไก่อะไรแบบนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ สวัสดีค่ะ